ประหลาดไหมครับประหลาดไหม นี่คุณจะอำนวยการสร้างหนังสักเรื่องเลยเหรอฮะ ที่จะให้ลุงพลเป็น ผู้ร้ายในเรื่องเลยอะนะครับ นะฮะ มาแกะรอยความกลัวของ น้าแตเนี่ย ให้เห็นว่า ทุกคนในบ้านน่ะรู้ ว่าใครฆ่าน้องแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงพล ตอนแรกๆที่ยังไม่เปิดเผยเนี่ย คำพูดใดๆก็เหมือนจะบอกว่าลุงพล แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้ว ไม่ใช่ลุงพลแต่มีการรู้มีคนรู้ ก็ไม่เข้าใจว่าอะไรอ่ะ มาถึงตรงนี้เริ่มไม่เข้าใจว่า มันอยู่บ้านนั้นจริงๆเหรอเหมือนเหมือนตาชาญว่า คนร้ายอยู่ในบ้านอ่ะอ้าวเริ่มเริ่มแล้วนะเริ่มชัดแล้วนะเริ่มชัดแล้วนะ นะครับ ตอนนั้นแต่บอกว่า ก็รู้เนี่ย ว่าใครฆ่าน้อง พอพอยังจำได้ใช่ไหมฮะ ว่าใครทำหลานเนี่ยพอยังจำได้ใช่ไหมครับ ขณะนั้นนะแต่ยังไม่มาไม่ยังไม่สวิงมาทางนี้นะฮะ สังคมยังไม่รู้ว่านะนะแต่ยังเข้าใจว่านะแต่อยู่ทางโน้นอยู่นะ นะแต่พูดเมื่อไหร่ พวกเราก็ เอ๊นะแต่กันแนะกันแหนลุงพลอีกใช่ไหมเนี่ยที่บอกว่า พวก พวกพี่ก็รู้นี่ว่าใครทำทำหลานเนี่ย นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ทำให้ทุกคนคิดว่าเอ๊ะนี่นะแต่ว่าลุงพลอีกใช่ไหมเนี่ย แต่วันนี้ชัดเจนแล้วครับนะแต่กับ ตาชาญยืนยันนะไม่ใช่ลุงพลร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่นั้นคำพูดนะแต่ก็ยังทิ้ง ทิ้งให้เห็นว่าเป็นอันตรายอยู่ ตอนนี้นะแต่ก็บอกว่ายังเป็นอันตรายอยู่ครับ อ้าว เมื่อทั้งหมดที่นี่อยู่กลุ่มนี้ไม่ใช่คนร้ายแล้วว่ะ ก็นึกถึงคำว่าตาชาญบอกว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน อันนี้เริ่มชัดไหมครับเริ่มชัดไหม นะครับ เริ่มชัดนะ จับประเด็นได้แล้วใช่ไหมฮะจับประเด็นได้แล้วใช่ไหม ตอนนั้นแต่ยังอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยนะแต่ก็จะบอกบอกทุกคนว่าก็รู้นี่ว่าใครเป็นคนทำน้อง ยังก้องอยู่ในหูพวกท่านไหมฮะ ที่อ่าน แสดงว่าตาชาญไม่ได้พูดผิดครับ พวกเราก็จะแปลตาชาญว่า คนร้ายอยู่ในหมู่บ้านเอาหมู่ออกได้เลยครับ เป็นคำเดิมคำ original เลยครับ คนร้ายอยู่ในบ้านตาชาญว่า พอน้าแต่พูดว่าก็รู้นี่ว่าใครทำน้อง ทำหลาน สองคำนี้นะเป็น keyword keyword main หลักนะ แต่พอน้าแต่มาอยู่ทางนี้ปุ๊บแล้วยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพล ตาชาญยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพลอ้าว มันจะเหลือใครล่ะทีเนี้ย มันจะเหลือใครล่ะทีเนี้ย คำของตาชาญมันจะดังมาเลยเนี่ย เหมือนระเบิดที่ ที่กิ่งแก้วเลยครับ ปึ้งเลยฮะ คนร้ายอยู่ในบ้าน ตีความเอาครับตีความเอา ตีความเอาอย่าพูดแรงแต่ตีความเอา ปริศนาทั้งหมดที่ตาชาญทิ้งมาตลอดก็ชัดเจนแล้วไม่ใช่ลุงพล นะแต่บอกว่าก็รู้นี่ว่าใครทำ ทำหลานเนี่ย ก็เฉลยแล้วว่าไม่ใช่ลุงพล จบไหมจบไหมครับ ชัดเจนไหมชัดเจนไหม แต่น้าตายน้าแต่น้าตายก็ยังไม่กล้าไม่กล้าแฉครับ ไม่กล้าพูดครับ หนึ่ง หลักฐานอาจจะยากครับ หลักฐานอาจจะยาก เพราะน้าตายน้าแต่คงไม่สามารถ ยกเว้นว่ามีภาพนะ ผมเชื่อว่าต้องต่อสู้ในชั้นศาลแน่ครับ ในในในมุมนี้ ทำไมน้าแต่น้าต่ายไม่กล้าแฉครับ คือพูดมามันโป้งเลยฮะ คือพูดมามันโป้งเลย ตุ้มเลย จะถูกฟ้องทันที แต่ก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลแล้วก็ ไม่รู้ว่ามีหลักมีหลักฐานไหม มีหลักฐานมีประจักษ์พยานเอ้ย มีวัตถุพยานมี อะไรหรือไม่ไม่มีภาพคงคงดีนะ มีภาพคงดี อ่า เออคุณลินซี่เอาอีกแล้วนะเนี่ยขอบคุณครับ แกะคำแต่ละคำออกมา ที่น้าตายบอกว่า ทำลูกทำไม ใช่ไหมครับอ่าเริ่มชัดละเริ่มชัดละ อ่าเรื่องข้าวสิบเอ็ดกระสอบเรื่องอะไรอีกมันเริ่มมันเริ่มชัดว่ามันเป็นการ มันเป็นการอะไรอ่ะ มันจะเป็นการขยายไปสู่ผู้มีอิทธิพลจริงละ ที่ชาวบ้านกลัว แสดงว่ามันต้องมีการได้รับการสนับสนุนบางอย่าง อย่าลืมนะครับว่า ข้อหาสามข้อหาที่ฟ้องลุงพลเนี่ย มันเป็นข้อหากลางๆนะครับข้อหากลางๆจะจับใครใส่แทนลุงพลได้หมดครับ เพราะเนื้อหากลางๆนั่นน่ะสามข้อหาเนี่ย มันเป็นการทำขึ้นโดยอัตโนมัติ มันไล่มาตั้งแต่น้องตายจริงอยู่บนเขาอะ ทีนี้ค่อยไล่ตามสเต็ปว่า ต้องมีคนพาขึ้นไป แล้วมีการอ้างว่าน้องหายก็แสดงว่ามีการหยิบน้องออกไปจริงๆ แต่ตายข้างบนหรือตายข้างล่างไม่รู้ แต่มีการหาเด็กแล้วไม่เจอ นะ แต่ไปเจอศพครั้งนั้นก็เวลาพูดก็จะเข้าสามข้อหาทันที และมีการจัดฉากศพอีก ลุงพลทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีลุงพลแล้วที่ผมพูดเนี่ยเอาลุงพลออกไปแล้วออกไปแล้ว เอาลุงพลออกไปแล้ว ทีนี้ใครอ่ะ แสดงว่ามีการเซตเรื่องนี้แสดงว่าหลังน้องตายแล้วเนี่ยมีการจัดฉากกันเกิดขึ้น ใครมาร่วมจัดฉากผมไม่รู้ล่ะ แต่ทำได้ขนาดที่ว่า จนตำรวจพยายามบอกว่าลุงพลทำคนเดียวเนี่ย แล้วมันเนียนเนียนมาก คือคุณให้เครดิตลุงพลมากเกินไปว่าลุงพล ทำไมเก่งขนาดนั้นน่ะนี่คุณเป็น เป็นจีเนียส นะเป็นจีเนียสเป็นผู้ที่มีอัจฉริยะ ในการจัดฉากเลยนะ ถ้ามีการเกิดแบบนี้จริงแล้วมันต้องมีการจัดฉากจริงแสดงว่ามีการว่าจ้าง มืออาชีพมาทำ แสดงว่าต้องมีการว่าจ้างมืออาชีพมาทำในมุมนี้เฉยๆนะ เราลองจินตนาการดู เพราะนะแต่ บอกว่าไม่ใช่ลุงพลละ ตาชาญก็ยืนยันละ แต่ตาชาญบอกว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน ถ้ามันเป็นมุมนี้จริงนะ โอ้ แต่ อ่ะผมผมแย้มอีกนิดหนึ่งฮะผมแย้มอีกนิดหนึ่ง แต่ นะแต่ทิ้งประเด็นไว้อีกนิดนึงนะครับอยากให้พี่สาว คนนั้น มาทางนี้ซะ อยากให้พี่สาวคนนั้นมาดีกันกับพี่ทั้งหมดซะ มาดีกันมากินข้าวร่วมกันมาทำให้พ่อแม่ ดีใจอ้าว นะแต่หยิบพี่ออกมาแล้ว แต่ตาชาญบอกว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน แต่นะแต่หยิบพี่พยายามหยิบพี่ออกมาทางนี้แล้วนะ นะแต่หยิบพี่ออกมาแล้วนะ แต่นะ แต่เขาไม่มานะแต่และนาแต่จะถูกฟ้องอีกอืมนะครับนาแต่อยู่ฟ้อง นะครับ อ้าวใครที่ เข้าใจสิ่งสิ่งที่ผมไม่พูดในที่สุดเนี่ย ว่าอะไรแต่ว่าใครเข้าใจสิ่งที่ผมพูด ลองกดเลขเลขเก้าครับ ใครเข้าใจสิ่งที่ผมพูดว่า เมื่อหยิบมาแล้วมันมีใครอยู่ให้กดเลขเก้าครับให้กดเลขเก้าครับ ใครเข้าใจสิ่งที่ผมพูดพยายามดึงคนออกมาเนี่ย ให้กดเลขเก้าครับ โอเคครับ โอเคครับ แต่คนมีอิทธิพลเนี่ย คนมีอิทธิพลเนี่ย เริ่มจะเป็น ผู้ที่น่ากลัวที่สุด ที่มาช่วยครับ คนมีอิทธิพลคือคนที่น่ากลัวที่สุด ที่มาช่วยเรื่องนี้ครับ ช่วยแล้วต้องให้ลุงพลมาเป็นแพะ อ่าคุณประโลมว่าจริงๆมันมันมัน ก็เลยตีไปความไปว่าคน อ่าน้องเนี่ย น่าจะ เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบครับ อารมณ์ชั่ววูบความโกรธสุดขีด เรียกว่า ทำไปแล้วอ่ะ มาสำนึกมันก็ มันก็สายอ่ะ มันจึงเกิดขบวนการนี้ขึ้น นะครับ อ่าแล้วก็มีเหมือนคุณมารีว่าครับ มันเป็นการทำอะไรขึ้นมา อยู่ที่ว่าคนนั้นเนี่ย มีทุนอะไรบ้างหรือเปล่ามีทุนมีชื่อเสียงมีอะไรไหม นะครับ อ่าแล้วก็ใส่คำว่าแทนกู้เข้าไป มันเป็นการจัดฉากหลายหลายตลบมาก มันเป็นการพยายามที่จะเบี่ยงเบนเรื่องนี้ไปอย่างมากมายฮะ เบี่ยงเบนไปหลายมุมให้คนสนสงสัยเช่นจัดฉากเหมือนเด็กถูก พยายามถูกข่มขืนน่ะ จัดฉากพยายามถูกข่มขืน พยายามให้เห็นว่า มันต้องเป็นลักษณะ ผู้ชาย ที่ทำให้ หรือ ให้เห็นว่าอาจจะเห็นน้องผู้หญิง อาจจะสื่อไปทางอารมณ์ทางเพศ แล้วพลาด พอไปไปมา แรกๆเห็นไหมครับไปหาผู้ชายรอบบ้านมาดูนะครับ มาสัมภาษณ์ไปเรื่อยแต่ถามผู้ชายก่อนอย่างเดียว แล้วก็เริ่มมีครับว่า จะให้มันเข้าลุงพลให้ได้ว่าลุงพลรักหลานมาก เพื่อจะให้เห็นว่าเออมันสอดคล้องกับ การพาน้องไปอ่ะ เพื่อจะให้เป็นลุงพล นะครับ ต้องดูหนังสารวัตรเถื่อน <laughs> โอเคนะครับ เราเริ่มมาแกะ จากน้าแตกับ คำพูดที่เป็นปริศนาทั้งหมดตั้งแต่แรกครับ แล้วค่อยหยิบมาออกมาทีละอย่างหยิบมาออกทีละอย่างมันเห็นภาพแล้วนะครับเห็นภาพแล้วครับ น้าแตจะถูกฟ้อง น้าแตอยากให้อยากให้คนนั้นน่ะมา มาดีกันมากินข้าวร่วมกัน น้าแตบอกว่าอยากให้พี่และครอบครัวเขาทั้งหมดเนี่ย เรื่องนี้ทำให้ ทำลายครอบครัวเขา น้าแตพยายามไม่ได้บอกว่าเป็นใครครับแต่น้าแตจะดึงพี่ทั้งหมดออกมา ถ้าทิ้งเรื่องนี้ได้ เอาแต่พี่มากินข้าวร่วมกันดีกัน แล้วก็โสทิมโสทิมใครบางคน ตอนแรกจะพยายามโสทิมลุงพลครับ ตอนแรกจะเอาลุงพลมาเป็นคนโสทิมเอาไปฆ่าแทนอ่ะเอาไปฆ่าทิ้งแทนอ่ะเพราะคดีนี้เนี่ย รุนแรงขนาดที่ว่า อาจจะถึงกับ ประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิต ถ้า มีการสื่อถึงตัวใครจริงๆอ่ะ แต่มีการพยายามจะโสทิมลุงพลครับ จะให้ลุงพลมาเป็นคนร้ายแทนเรื่องนี้ นะครับ ความจริงเป็นหนึ่งเดียวลองลองนึกถึง ใครเป็น คนที่ชอบดูโคนันฮะ ใครเป็นคนชอบดูโคนัน